ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄົນທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບພໍ່ໃຫຍ່ລໍ້າຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກແລ້ວມັນເຫັດປວກອອກ. ຊິໄປເລາະຫາເຫັດປວກກ່ອນມື້ນີ້ ເຂົາວ່າເຫັດປວກກຳລັງຈູມກຳລັງອອກຢູ່ນີ້ນະ. ໄປເລາະຫາເຫັດປວກກ່ອນ ແຖວດອນນານີ້ແຫຼະ ເຫັດປວກຫຼາຍ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປຫາເຫັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງມຸ່ງໜ້າໄປເຂົ້າປ່າ. ໜໍ່ໄມ້ຂຶ້ນຫ່ຽວແດງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດອນເຫັດປວກເດ້ນີ້ ແຕ່ເກົ່າອອກຫຼາຍເດ້ດອນນັ້ນເຫັດປວກ. ບໍ່ແມ່ນເຫັດປວກໃຫຍ່ດອກ ເຫັດປວກຈິກ ເຫັດປວກນ້ຳແກງຊັ້ນລະ. ພໍ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັດປວກ ມັນກໍໝູ່ບໍ່ໃຫຍ່ນີ້. ເກັບໂລດ ເກັບໂລດ ເກັບໂລດຕຸ້ຍ. ໝູ່ບໍ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບານມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ
ພໍ້ແຕ່ດອກບານມັນ.
ຈັກວ່າມີໝູ່ມັນຢູ່ບໍ່ຈັກເນາະ.
ມັນມີໝູ່ຢູ່ບໍ່ຈັກ ມັນຕ້ອງຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ໃຫ້ໄວ້ເດີ.
ດອນໃດ? ດອນເທິງນັ້ນ. ອັນນີ້ມີແຕ່ດອນປ່າເຫັດປວກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ນະ. ຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະໝູ່ມັນນະ ຫາເບິ່ງໂລດ. ມັນອອກແຖວຮ່ອງນີ້ແຫຼະ ເຫັດປວກ. ບໍ່ໄດ້ໄປຂຶ້ນໄປເບິ່ງຮ່ອງທາງນັ້ນເນາະ ຈັກວ່າມີບໍ່ຈັກ. ປ່າກໍຮົກເປັນຮົກພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໜາມ. ທາງໃດເຫັດ ອັນນັ້ນເຫັດປວກນ້ຳແກງ. ເຫັດປວກມັນອອກຮົກແທ້ໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກ່ອນໃນບ້ານນີ້ບໍ່ອອກບໍ່ເຫັດປວກນີ້? ດອນນີ້ກໍບໍ່ມີ. ໂອ້ ນີ້ກໍແມ່ນ ໄດ້ພໍໂຕ ຫາກໍຂຶ້ນໃໝ່ເບິ່ງເດ້. ໂອ້ ດອກຈູມມັນນະພີ່ນ້ອງ ມັນໄດ້ດອກນ້ອຍແທ້ນີ້ນະ ມັນຫາກໍຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ມັນຢູ່ຮົກອີ່ຫຼີນະ. ເອົາໂລດແຫຼະ ຝັງໄວ້ມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ດອກ ຄົນເລາະຢູ່ ມີແຕ່ເກັບໄວ້ໂລດແຫຼະ ເກັບໄວ້ໂລດນະ. ຫາກໍແຕກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮະ. ໂອ້ຍ ນະ ນ້ອຍໆໜຶ່ງ.
กำลังสิขึ้น
กำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นเช้าคือพอดี
บ่พอดีนะ มันฮอดมื้อแลงซ้ำติ สิเสร็จโจรก่อนเนี่ย
จูมงามเลยพี่น้องเอ้ย
จูมงามมาเลย
ทำไปใหญ่ฮะ
แถวนี้ป่าเห็ดปวกแล้วแถวนี้ คันบ่เห็นมื้อนี้ก็แม่นมื้ออื่นนี่แม่นพ้นโลดแหละแถวนี้ มื้ออื่นนี่ก็หญ้าโลดดอนนี่ คนมันทันฮู้ว่าเห็ดปวกออกเด้นี่ คนฮู้ว่าเห็ดปวกออกนี่ ห้วย มันเป็นหลุดบ่นี่ สิตำกันหมดแล้ว อุ้ย ป่าโคกคักพี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านงูเขียวกระป๋อม โพนนี่แหละแต่เก่ามันมักออก โอ้ เขี่ยเป็นเขี่ยทางนี้
หาดอกจูม
เขี่ยหาดอกจูมมัน
เขี่ยตัวมาเขี่ยเห็นเนี่ยเนาะ
โอ้
ตรงนั้นนี่นะ ประมาณนั้น
พอแกงเลยแหละซ้ำนี่ มีแต่สิเมือในบ้านนี่ พอแกงแลงแหละ
พอแล้วแลง
พอแล้วแลงแหละซ้ำนี่
ไปทางนั้นมันทองเนาะ เห็นอยู่
นี่พี่น้องนี่
เจ้าว่าแถวนี้มัน
ขึ้นบ่หลาย มีแต่ดอกจูมมันแถวนี้นะ บ่เอามือเราบ่เจอขี้เข็บได้ เอาขี้เข็บนำมือได้ น่ะพี่น้อง โอ้ น่ะเนี่ย
เนาะ
เป็นเอา
ตีนมันยาวเลยพี่น้องเอ้ย แหน่ หักจ้ะ
หักซ้ำ โอ้ มันอยู่แถวนี้แล้วซะ
มื้ออื่นเด้อพี่น้อง มันสิออกค่ะ
มื้ออื่นสิหลายบ่จักมื้อนี่นะ
อื่นนี่บ้าน
เรื่องแล้วมันบาน
ยังไผมาบ่
หาก็มาแต่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย เลือกเห็ดไว้ อันนี้ดอกจูมมันนี่ อันนี้ดอกบานพี่น้องเอ้ย จุนนี้มันบานแล้วจุนนี่ กำลังงามส่ำนี่พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็ดปวกออกหลาย ล้างแล้วพอดีหม้อหนึ่ง ดอกจูมแน่ บานแน่ เห็ดปวกออกหลายพี่น้องเอ้ย คือสิสุกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดปวกมื้อนี้ น้ำปลาแดกลงก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดกลง แป้งนัวลงพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดปวกหลายเติบมื้อนี้ นี่ส้มผักติ้วพี่น้องเอ้ย ผักติ้วก็งามงามกว่าพวก ที่มันงามผักติ้ว เอาเกลือใส่จักหน่อยพี่น้อง ตัวที่เต็มหม้อแกงเห็ด ผักนางตู่ใส่นำหลังพี่น้องเอ้ย ใกล้สิป่งจึงใส่ผักนางตู่ แกงเห็ดปวกก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาแดก แป้งนัว หมากพริกนั่นแหละ อันนี้ก็ผักนางตู่พี่น้องเอ้ย ผักนางตู่ก็งามงาม ใส่ผักนางตู่ โอ้ ใส่ผักนางตู่เข้าไปหอมกุ้มโลดพี่น้องเอ้ย
ขายปลาบัว ชุดก่อนนี้ขายให้ที่นั่งดิ่งโต๊ะ ขายนั่งดิ่ง ที่นั่งดิ่ง
เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ลืมใส่หมากพริกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่กันบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ใส่จักหน่อยหมากพริก ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง จางหรือเค็มวะ โอ้ พอดี พอดีพี่น้อง พอดีนัว พอดีแซ่บ พอดีแล้วก็ปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน กินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกใส่จิหล่อ
เมืองนอกเมืองนาก็ดี ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ดี กินแกงเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้ เห็ดปวกออก เห็ดปวกจิก เห็ดปวกก็ลักออกอยู่ว่ะ
เห็ดปวกเขาดอ
ปวกน้อย เห็ดปวกเขาดอ เห็ดปวกกำลังออกพี่น้องเอ้ย มันเลือกถ้วยยังบ่ ตัวนี้ใส่พริก ตัวนี้บ่ได้ใส่พริก ตัวนี้ใส่พริก ถุงถ้วยกันพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งใส่พริก ตัวหนึ่งบ่ใส่พริก
บ่ได้เผ็ดติ
มา ใส่พริกหลายเติบอยู่นะ ใส่หลายเติบอยู่
ธรรมดา
ใส่ผักติ้วอ่อนพี่น้องเอ้ย ขมอำลำ แซ่บอำลำ ที่ชอบจ้า
สมบ่ได้
กินหมดเลยเบิด
แต่คือเบิดก่อน
กินได้
คนละถ้วยเบิดก่อน
ยังเฮ็ดคนละถ้วยพี่น้องเอ้ย น้ำใต้ที่มันกล้วยเขา
พอละ เดี๋ยวให้ตัวมัน กล้วย กล้วยเขียวเหมือนกันนะ
กล้วยเขียว
กล้วยหอม
ยิ้มนะพี่น้องเอ้ย แล้วขอขอบใจนำพ่อพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ นอกประเทศในประเทศก็ดี เมืองนอกเมืองนาก็ดี ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมหลายๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดี